ตาเรื่องกระแสละครเรื่องใหม่ที่จะเล่นกับพี่จุ๋ยอยู่เป็นไงเปิดเผยรายละเอียดบ้างได้ยัง
ครับผม รายละเอียดเนี่ยคือ ยังเปิดเผยชื่อเรื่องไม่ได้ครับแต่ว่าคือได้เล่นด้วยกันแน่นอนครับแล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยคือกำลังอยู่ในช่วงของการวางตัวว่าจะมีใครบ้างที่ได้เล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยฮะครับส่วนแนวก็จะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าแล้วก็มีแอคชั่น
อืม
เข้ามาด้วยครับ
ดีใจค่ะ ดีใจไหมได้กลับมาร่วมงานกับจุ๋ยอีกแล้ว
จริงๆดีใจครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่เจี๊ยบบอกตั้งแต่ตอนที่ถ่ายฝันเฟื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เพียงแค่ ยังไม่ได้ confirm กัน 100% ครับเพิ่งจะมา confirm กันเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วนี่เองครับว่า
เรื่องนี้มีแอคชั่นด้วยถือว่าเป็นการพลิกบทบาทของเราไหม
จะ ถือเป็นการพลิกบทบาทนะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องที่เรารับเล่นมาคือมันจะเป็นแบบเป็นคุณชายบ้านรวยมีรถเป็น10 คันอะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนเรื่องนี้คือส่วนตัวชอบนะครับเป็นคนชอบอะไรที่แอคชั่นเป็นคนที่ชอบใช้กำลังครับผม
เออ กลัวมันจะตอกย้ำกระแสคู่จิ้นเรากับพี่จุ๋ยไหมลูก
ก็อยากให้ตอกย้ำกระแสคู่จิ้นกันต่อไปครับเพราะว่าก็ยังมีคน ฟินแล้วก็จิ้นจากฝันเฟื่องกันมา
จิกหมอนกันต่อเลยไหมคะ
จิกหมอนกันต่อไหมเดี๋ยวรอดูตอนถ่ายทำก่อนแต่มั่นใจได้เลยว่ามีตีกันอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นพี่เจี๊ยบเหมือนประมาณว่าสั่งให้พี่จุ๋ยลดน้ำหนักแล้วพุฒเองก็สั่งให้ลีนใช่ไหม
ของพุทธเนี่ยคือพี่เจี๊ยบที่คุยกันล่าสุดพี่เจี๊ยบบอกว่าคือให้ลีนแล้วก็เอาให้บึกขึ้นให้ดูตัวใหญ่ขึ้น
อืม
ให้ดูกับสมแบบเป็นบอดี้การ์ดสามารถปกป้องผู้หญิงได้สักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออ่ะ
พอมี
มันจะยิ่งตอกย้ำข่าวกับ
เออ
มือที่สามไหม
จุ๋ยไหมคะตอนนี้เพราะว่าความสัมพันธ์เราก็ห่างกับแฟนด้วย
เพราะว่าเรา แฟนอะไรเงี้ย
ถามว่าตอกย้ำไหมคือจริงๆมันคนละทางคนละเรื่องกันเลยครับของเราก็เป็นเรื่องของเราของเขาก็เป็นเรื่องของเขาอะไรเงี้ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเลยครับ
กับแฟนตอนนี้เป็นไงคะ
ยัง
กับแฟนตอนนี้ไม่ได้คุยกันมาเป็นเดือนแล้วฮะ
ใช้คำว่าเลิก
ห่างดีกว่าครับพี่
เออ
ครับผม
ใครเป็นคนบอก
เราเป็นคนบอกครับคือคุยกันสองคนแหละครับก็คือมันถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่สามารถปรับจูนกันได้หรือว่ามันเข้าใจกันน้อยลงอะไรเงี้ยฮะก็ลองคุยกันดูแล้วก็ลองถอยกันออกมาดูครับ
ห่างแบบนี้มีคิดถึงกันไหมคะ
อืม
มีบ้างครับคือเราคบกันมา5 ปีเรื่องของความผูกพันอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วเราก็ยังคงคิดถึงเสมอเราก็ยังคงนึกถึงเสมอครับผม
ห่างไปนานๆกลัวมันจะกลับมาไม่ได้ไหมคะ
เพราะว่าสาเหตุ
อะไรนะครับ
ห่างกันนานๆ
กลัวว่าจะกลับมาไม่ได้
มันจะกลับมาไม่ได้
กลัวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับมันก็เป็นเรื่อง ของอนาคตด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันอาจจะคุยกันรู้เรื่องวันหนึ่งบางคนอาจจะลดบางอย่างลงมาเพื่อมาเจอกันมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะกลับมาเจอกันอีก
มัน
หลังๆนี้ได้คุยกันบ้างไหมคุณ
ไม่ค่อยเลยครับเพราะว่า
ไลน์โทร
เราทำงานมีไลน์บ้างนิดหน่อยครับ
เออ
ได้ข่าวว่าแฟนเราเครียดพอเอ้ย
ครับผม
หึง
แฟนเราเครียดพอสมควรอะไรเงี้ยเราได้มีโอกาสได้ดูแลเขาบ้างไหมช่วงนี้
เออ
เครียดไหมคงอันนี้ผมไม่ทราบว่าเครียดมากขนาดไหนครับแต่เขาก็คงจะมีเพื่อนมี คุณพ่อคุณแม่มีพี่น้องคอยให้กำลังใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะดูอยู่ห่างๆครับผม
อืมแต่คนรอบตัวมันเหมือนแบบมีกระแสข่าวประมาณว่าทางแฟนของเก่าของคุณเนี่ยคือเหมือนแบบลาออกจากแกรมมี่เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากอยู่ใกล้กันแล้ว
ใช่
เท่าที่ทราบเหมือนเขาจะได้งานที่ใหม่มั้งครับ
เออ
ซึ่งอาจจะเป็นการไปหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือเปล่าหรือว่ามีเพื่อนอยู่อีกที่หนึ่งชวนไปทำหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเรื่องลาออกเรื่องงานใหม่เราไม่ได้คุยกันครับ
เออ
ใช่
อย่างนี้ก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะออกห่างเพราะว่าเราตัดความสัมพันธ์เขานะคะพี่
หมายถึงตัวเขาใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เราไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเหตุผลที่เขาลาออกเพราะอะไรอะไรเงี้ยฮะอาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าอาจจะอยากไปทำลองทำอย่างอื่นดูบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาก็เริ่มต้นจากงาน AE มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็กลับมาทำมันอาจจะเจอปัญหาเดิมๆเจออะไรที่มันเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาอาจจะออกไปหาประสบการณ์ใหม่มากกว่า